สวัสดีครับวันนี้เช้าวันศุกร์นะฮะปลายสัปดาห์แล้วนะฮะศุกร์ที่ 27 เมษายนเดือนนี้เป็นเดือนที่ว่ากันว่าร้อนที่สุดในรอบปีแล้ววันนี้เป็นวันที่ว่ากันว่าจะเป็นวันที่ร้อนที่สุดของปีนี้นะครับเพราะงั้นก็จะเย็นๆแล้วกันนะฮะในช่วงนี้สำหรับราคาทองคำก็เริ่มร้อนแรงขึ้นมาบ้างนิดๆแล้วนะฮะฟื้นตัวขึ้นมา ติดต่อกันมา3วันแล้วนะเมื่อวานนี้ก็บวกขึ้นมาได้อย่างน่าพอใจนะฮะก็ขึ้นมาถึงแนวต้านที่นำเรียนเอาไว้นะมาสัก 1,660 แต่น่าเสียดายสักนิดนึงสำหรับท่านที่ Trade ตัว Futures เพราะว่าช่วง 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยราคายังไปไม่ถึงแนวต้านนะฮะก็ใกล้ๆตอนนั้นเองแต่ว่าพอสักเกือบเที่ยงคืนเนี่ยราคาก็ขึ้นไปใกล้ๆ 1,660 เหรียญเพราะฉะนั้นท่านที่ Trade ตัว ออนไลน์ตัวทองคำแท่งออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็นตัว 965 หรือ 94 ตัวเนี่ยก็คงจะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้ไปนะฮะแต่ยังไงก็ตามแต่ยังเชื่อว่าราคาทองยังอยู่ในโหมดของทิศทางการฟื้นตัวอยู่นะฮะจะมีการปรับฐานระยะสั้นเกิดขึ้นบ้างในระหว่างวันเท่านั้นปิดตลาดนะฮะเมื่อวานนี้สำหรับทองคำ 1,657 เหรียญบวกขึ้นมาประมาณ 13 เหรียญกว่าๆนะครับส่วนราคาโลหะเงินบวกขึ้นมานิดหน่อยนะฮะปิดตลาด 31 เหรียญกับอีกประมาณ 10 เซนต์จริงๆเนี่ยโลหะเงินก็ขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะฮะขึ้นไปถึงสัก 31 เหรียญ 50 เซนต์ประมาณนั้นนะครับก่อนที่จะเริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับออกมาแต่ว่าก็ยังยืนเหนือ 31 เหรียญได้ก็ยังเป็นภาพที่ดูดีอยู่ในทางเทคนิคเนี่ยทั้งทองคำและโลหะเงินถ้าจำได้นะเมื่อวานนี้ที่เรียนไว้ว่า ถ้าผ่านแนวต้านขึ้นมาเนี่ยจะดูสดใสขึ้นโลหะเงินผ่าน 31 เหรียญขึ้นมาแล้วก็ดูดีแต่ทองคำเนี่ยคงยัง ไม่ได้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากนะฮะเพราะว่ายังไม่ได้ผ่าน 1,660 เหรียญก็เป็นสัญญาณซื้อเล็กๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันอังคารวันพุธที่ผ่านมาแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คงต้องรอดูว่าผ่าน 1,660 ได้ไหมผ่าน 1,660 ได้เนี่ยก็คงจะมองขึ้นไปด้านบนสัก 1,675 จนถึง 1,680 เหรียญก็เป็นแนวต้านด้านบนที่คิดว่าน่าจะกลับขึ้นไปใกล้ๆบริเวณนั้นนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เทคนิคเนี่ย ก็ยังอยู่ใน โหมดของทิศทางการฟื้นตัวอยู่นะฮะทั้งทองคำและโลหะเงินก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้แต่ถ้าหากว่ามีการปรับฐานกลับลงมาเนี่ยคิดว่าก็คงยังจะไม่หลุดแนวรับในระยะสั้นของวันนะครับแนวรับของทองคำเนี่ยยกตัวขึ้นมานะครับอยู่ที่ประมาณสัก 1,645 จนถึง 1,650 เหรียญวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าระหว่างวันปรับฐานกลับลงไปแล้วเนี่ยก็ยังพอที่จะกลับเข้าไปเก็งกำไรด้านซื้อได้สำหรับท่านที่ Trade ตัว Gold Futures นะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าตัวเดือนใกล้ที่สุดคือตัวเดือน J เนี่ยกำลังจะหมดอายุแล้วนะฮะก็ปิดสถานะออกไปแล้วก็ไปมีสถานะในตัวเดือนไกลกว่าคือตัวเดือน M หรือไม่ก็ตัวเดือน Q ที่มีอายุยืนกว่าก็จะดีกว่านะครับในตอนนี้เหมือนกันนะฮะสำหรับโลหะเงินเนี่ยก็ใกล้ที่จะหมดอายุลงแล้วเหมือนกันสำหรับตัวซีรีส์ J ถ้าต้องการจะมีสถานะเนี่ยก็ไปว่ากันที่เดือน M กับตัวเดือน Q จะดีกว่านะฮะโลหะเงินเนี่ย ระหว่างวันถ้าหากว่าปรับฐานกลับลงไปเนี่ยคิดว่าคงยังจะไม่หลุดแนวรับนะครับประมาณสัก30เหรียญ70จนถึง31เหรียญเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยยังสามารถเข้าไปเปิดสถานะซื้อเก็งกำไรได้นะฮะแต่ถ้าหากว่าหลุดแนวรับเนี่ยหลุดลงไปต่ำกว่า30เหรียญ60 30เหรียญ50เนี่ยอันนี้ก็คงจำเป็นต้องปิดสถานะนะฮะเหมือนกับทองคำนะฮะปรับฐานลงมาใกล้ๆแนวรับ 1,645 1,650 เนี่ยยังพอซื้อได้แต่ถ้าหากว่าหลุด 1,640 ก็ปิดสถานะคัดลอสออกไปก่อนเพราะราคาก็อาจจะกลับปรับฐานลงไปอีกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังเชื่อว่าราคาน่าจะอยู่ในช่วงของทิศทางการฟื้นตัวอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าจะเก็งกำไรด้านซื้อเนี่ยก็ยังน่าสนใจกว่านะฮะประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ย ก็ยังไม่ได้มีอะไรใหม่นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของ การตอบรับคำแถลงของประธานธนาคารกลางของสหรัฐเบอร์นันเก้ที่เขาแถลงเอาไว้ในช่วงกลางค่ำกลางคืนของเช้าของคืนวันพุธต่อเนื่องเช้าวันพฤหัสตลาดก็ยังตอบรับประเด็นนั้นอยู่แล้วก็มี รายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับตัวยอด ทำสัญญาขายบ้านมีนาคมปรากฏว่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับแม้ว่าไอ้ตัวผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์เนี่ยจะลดลงน้อยกว่าที่คาดก็ตามแต่ว่าตัวยอดขายบ้านเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวตรงนี้เองก็เลยทำให้ตลาดตอบรับนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นฟื้นตัวราคาน้ำมันฟื้นตัวเงินดอลลาร์อ่อนค่าเพราะนักลงทุนกลับไป เก็งกำไรในตัวสินทรัพย์เสี่ยงค่าเงินยูโรก็เลยแข็งค่าขึ้นมาก็เลยทำให้ราคาทองปรับตัวกลับขึ้นมาได้นะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ย ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐก็ยังมีผลนะฮะกลางค่ำกลางคืนวันนี้เนี่ยจะมีการรายงานตัว GDP ของสหรัฐไตรมาสแรกของปีนะตลาดประเมินเอาไว้ว่าจะขยายตัวขึ้นประมาณสัก 2.5 ถึง 2.6% ถ้าดีกว่านี้เนี่ยก็แน่นอนแล้วฮะสินทรัพย์เสี่ยงคงวิ่งกันสนุกเลยแต่ถ้าหากว่าต่ำกว่าที่ประเมินเนี่ยก็อาจจะทำให้ตลาดปรับตัวลงราคาทองอาจจะปรับตัวลงเพียงแต่ว่าถ้า GDP มันขยายตัวน้อยกว่าที่ประเมินก็จะกลับไปสู่เรื่องของโอกาสความเป็นไปได้ที่จะมีการทำ QE นั่นแหละฮะก็จะทำให้ราคาทองดีดตัวกลับขึ้นมาผมถึงยังเชื่อว่าถ้าทองปรับฐานลงไปเนี่ยคงลงไม่แรงแล้วก็ลงไม่ลึกนะฮะถ้าลงไปแล้วก็คงจะมีแรงซื้อกลับเข้ามา ส่วนในระหว่างวันเนี่ยที่เรียนว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับฐานเพราะว่าในช่วงกลางวันเนี่ยเราวันนี้เราจะมีการประชุมของธนาคารกลางของญี่ปุ่นตัว BOJ นะครับ Bank of Japan เนี่ยก็ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าตามข่าวกันมานะฮะจะเห็นเลยว่า BOJ เนี่ยเขา มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเงินเฟ้อแต่เงินเฟ้อของญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้สูงนะมันต่ำมากๆจนอยู่ในระดับที่เรียกว่าเป็นภาวะเงินฝืดเพราะนั้นแล้วเนี่ย BOJ เขาก็เลยกำหนดว่าเขาต้องการเห็นเงินเฟ้ออยู่ที่ 1% ถ้าทำได้ 1% นี่เขาถือว่าเขาสำเร็จแล้วนะฮะเพราะว่าเงินตอนนี้ของเขาเนี่ยถ้าจะติดลบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวเงินเฟ้อเรียกว่าเงินฝืดนั่นแหละฮะเขาก็เลยมีมาตรการออกมาเป็นระยะระยะแล้ววันนี้เนี่ย ก็มีการประเมินกันว่า BOJ อาจจะมีการประกาศ เพิ่มวงเงินในการซื้อพันธบัตรก็เรียกว่า QE นั่นแหละฮะคล้ายๆกันเป็นการซื้อพันธบัตรของรัฐบาลญี่ปุ่นแล้วก็พันธบัตรของภาคเอกชนด้วยนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะทำให้ค่าเงินเยนอ่อนค่านะถ้าเงินเยนอ่อนค่าแน่นอนว่าดอลลาร์ก็จะกลับแข็งค่าขึ้นเมื่อดอลลาร์แข็งค่าขึ้นก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้ราคาทองเนี่ยกลับปรับตัวลงมาแต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยนะฮะผมเรียนว่าตลาดเนี่ยรับรู้อยู่แล้วว่า ญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะมีการออกมาตรการในลักษณะนี้ออกมาก็เลยทำให้การแข็งค่าหรืออ่อนค่าของค่าเงินเยนและค่าเงินดอลลาร์รวมทั้งการปรับฐานลงของราคาทองคำเนี่ย คิดว่าคงลงไม่เยอะคิดว่าคงลงไม่แรงนะฮะก็อาจจะเป็นการปรับฐานในระยะสั้นเท่านั้นคิดว่า1645 1650น่าจะเอาอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นจุดดีดตัวกลับขึ้นไปของราคาทองนะฮะเพราะงั้นแล้วถ้าหากว่าท่านจะเก็งกำไรระยะสั้นยังเรียนว่าราคาปรับฐานลงมาก็ยังสามารถที่จะเข้าไปทยอยซื้อได้นะที่บริเวณแนวรับนะฮะแล้วก็รอให้ราคาดีดตัวกลับขึ้นไปผ่าน 1,660 เหรียญได้เนี่ยดูสวยทีเดียวสัปดาห์หน้าน่าจะมีโอกาสที่จะไปต่อ 1,675 1,680 ก็น่าจะได้เห็นนะฮะสำหรับท่านที่ Trade ตัว ทองคำแท่งนะครับถ้าหากมีทองคำแท่งอยู่เนี่ยเราใช้ Futures บริหารความเสี่ยงตอนนี้เนี่ยตัวซีรีส์ J กำลังจะหมดอายุแล้วก็จะมีตัวใหม่เข้ามาเปิดทำการซื้อขายนะก็วันจันทร์วันอังคารก็จะมาเปิดได้ซื้อขายกันแล้วเพราะนั้นถ้าหากว่าจะใช้การป้องกันความเสี่ยงในช่วงนี้เนี่ยก็รอให้ราคาทองขึ้นไปใกล้ๆสัก 1,675 1,680 แล้วประเมินสถานการณ์ในตอนนั้นนะฮะแล้วดูว่าสัญญาตัวใหม่ที่จะเปิดออกมาเนี่ยส่วนต่างกับราคาทองคำแท่งมากสักแค่ไหนถ้าส่วนต่างมากๆเลยเนี่ยก็เข้าไปมีสถานะขายในตัวซีรีส์ที่ไกลที่สุดป้องกันความเสี่ยงเอาไว้เพราะว่าการดีดตัวกลับของราคาทองคำเนี่ยก็คงต้องเรียนว่า ยังมีแนวต้านที่ประมาณสัก 1675 1680 ตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญอยู่นะฮะถ้ายังไม่ผ่านก็มีแนวโน้มที่จะปรับฐานกลับลงมาเพราะนั้นแล้วเนี่ยการบริหารความเสี่ยงเนี่ยช่วงที่ราคาทองดีดตัวกลับขึ้นไปเนี่ยใกล้ๆแนวต้านก็มามีสถานะขายในตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้าป้องกันความเสี่ยงไว้ก็ได้นะฮะส่วนทองคำล่วงหน้าอย่างที่เรียนไปแล้วคือว่า <coughs> ย่อตัวลงมายังสามารถเข้าไปซื้อได้นะครับแล้วก็รอให้ราคาดีดตัวกลับขึ้นไปส่วนท่านที่มีฝั่งซื้ออยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้ก็อาจทยอยปิดสถานะลดความเสี่ยงลงสักหน่อยนะครับแล้วก็รอให้ราคาย่อตัวลงมาค่อยเข้าไปซื้อกันนะฮะสำหรับสัปดาห์นี้มีเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยววันจันทร์มาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีฮะ